โอ้ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย เอาขยับตัวได้โอเค <gasps> สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามีเกมที่เรียกว่า Half-life 2 Episode 2 กันนั่นเองครับผมนะก็เป็น episode สุดท้ายของ Half-Life แล้วนะครับก็นะ ก็เล่นให้สนุกกันที่สุดผมจะพยายามเล่นให้มัน เข้ากับอารมณ์มากที่สุดนะครับบู๊ที่สุดโอเค แล้วคือเรามาอยู่ที่รถไฟ เหรอ ว่าแต่รถไฟ ไม่ใช่ว่าเราขึ้นจาก episode 1เหรอ โอ้ว้าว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  ว้าว เอาโอ้รถไฟตกสะพาน โอเค กระโดดได้ เดี๋ยว เปิดยังไงเปิดไม่ได้ กระโดดหน้าต่างไม่ได้ แต่เอาอลิส
Gordon?
โกดิน
Oh, Gordon, thank God you're okay.
โอ้ขอบคุณพระเจ้าที่ได้โอเค นะ
Hold on a sec. I'll get you out of there.
อยู่ตรงนั้นไว้นะ ขอเวลาสักครู่ นี่คือแปลแบบไม่มีซับอะไรเลยนะ <laughs> ลืมเปิดซับไม่ใช่อะไร <laughs> ลืมเปิดซับเดี๋ยว Quality Mode เปิดซับยังไงเดี๋ยว คำบรรยาย บทสนทนา ซับไม่ขึ้นนะครับ
Let's hope this still works. <sighs>
หวังว่าไอ้นี่จะทำงานได้
Stand back.
ถอยไป นี่คือแปลไม่มีซับยังแปลได้นะ ฮัลโหล
Here goes.
ว้าว ใครว่าให้ถอย อุ้ย
Wow. I forgot what a kick this thing has.
ว้าว My Jesus
Here, you take the gravity gun.
อ่ะ กราวิตี้กันละมา
You're better with it than I am.
นี่ของหวงเลยนะเว้ย
When I couldn't find you, I got...
<laughs> ของ หายหมดเลย
<sighs> I know, I shouldn't have worried.
What the อะไร
Well, we should keep moving.
เราควรจะไปต่อนะโอเค
I'm sure the Combine haven't forgotten about us.
ผมว่าเขาบายจะลืม เรื่องพวกนี้
I heard Vortigaunts a few minutes ago. Maybe they're still around.
ฉันเห็นบริ กรอยู่แถวนี้
We've got a long way to go to find my dad.
มันน่าจะอยู่แถวนี้
It'd be nice to have some extra help.
โอเค นี่คือแปลเท่าที่แปลได้นะครับจะไม่แคร์มาก เปิดไม่ได้เอาจับทุ่มอลิสเลย <laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นี่โอ้ สู่ไวท์ฟอเรสโอเค โอ้โหนี่คือ City 17จริงหรือเปล่า
Oh my God.
แสงกอดแล้วเรามายืนตรงนี้
What the hell is happening?
อันนั้นมันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นนั่นน่ะ ว้าว มันคืออะไรนั่นน่ะ เฮ้ย ว้าว เอ้า ว้าว อุ้ย อะไร ว้าว โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ ที่ผมออกมาก่อน โอ้โห นั่นซิตี้เดียวจริงหรือเปล่าน่ะโอ้โห
Are you okay?
my god
It's like the first stage all over again.
พลังคลื่น เสียงเห รอ อ้าว จับถูกได้
I hope we don't get many more.
โอ้โห my god เดี๋ยว ว่าแต่มันขึ้นกลับไปไม่ได้ใช่ไหม กลับไปได้ โอเค เหมือนตรงนี้จะเป็นทางไปต่อ และเหมือนจะเป็นเหมืองด้วย ขอบคุณครับ เป็นเหมืองครับ เราจะได้ย้อนกลับสู่ Half-Life 2 ความล้ำลึกอีกรอบหนึ่งครับ ตอนที่เราอยู่ใน Ravenholm ก็ ครับดีมาก เข้ามา ดีมาก เราไม่มีอะไรเลยนอกจาก gravity กันที่ออกจะไร้ประโยชน์นิดนึง
I wouldn't be surprised if the rebels use this place.
ว่าแต่ผมแปลกใจอย่างนึงทำไมซับมันไม่ขึ้นครับ คำบรรยายแถมลำโพง ลำโพงแบบเดี๋ยวผมใส่หูฟังนะแต่ผมก็ปรับแบบนี้แหละจะได้เสียงดังๆนะครับ จะได้บู๊ซะหน่อย แต่เรียนเสือริโอวายเกมมีแต่แบ็คกราว คำบรรยายทดแทนการได้ยิน มันจะช่วยอะไรไหมอันเนี้ย ตรงนี้เป็นรูด้วย แต่ก็ ใช้ความ โอ้ ซับขึ้นแล้ว โอเค มันไม่มี supply อะไรให้เรา โอเค อีแบตเตอรี่ จริงๆ ซับไม่ต้องขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างขนาดนั้นก็ได้นะ เอาตรง โอเคไว้ตกใจหมด โอ้ นี่คือ ศพ โอ้ โหคิดถึงยังเลยพวกซอมบี้เนี่ย โอ้โห นึกถึงโรเวนโฮมเลย โอ้โห
Well,
ว้าว
safe haven it ain't.
ดูวงนี้ดิ คิดถึงมากเลยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเพื่อน มา ทุบกล่องก็ไม่ได้เว้ย โหไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอไม่แต่ปืน โอเค โอ้ ตรงนั้นยังมีชีวิตอยู่เต็มเลย My God เว้ย นบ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 โอ้โหถังระเบิดเหรอ โอ้โห มาดิ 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 โห จับทุ่มด้วยขวดเลย มาได้มาได้โอ้ยตกตก ที่นี่ที่ไหน โอเค เต็มเลย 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 ถัง ว้าว Jesus ถังระเบิดมา ถังระเบิดมา เย็บดีมาก ไม่ตาย โอ้โหสองตัว ว้าวสบายสบายโอ้ มันตามมาด้วยอ่ะสบายเนี่ย โอ้โห ไอ้ตูดหมึกมาหยิบขวดน้ำยาโอเค ไม่แน่ใจว่าที่จะปลอดภัย
Communication center. Let's see if we can get out a message to my dad.
ลองหาวิธีที่จะส่งข้อความไปถึงพ่อเลย
Dr. Kleiner and my dad are up north at an old missile base. I hope they're still using this frequency.
ดร. ไคเนอร์กับพ่ออยู่ที่ฐาน
They're trying to help launch a... Ah, here we go.
Here we go. ว้าว
Damn. What now?
เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยฮะอะไรปลั๊กก็เสียหมดแล้วเหลืออันนี้เหรอโห objective อีก แล้ว
Let me see if I can get it working again.
อันนี้ว้าว อุ้ยคุณโนมโอ้โหโนม ว่าแต่ทำไมต้องมีโนมเลยครับนี่คือบ้านของคุณโนมเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเอ๊ะ
What a mess.
What a mess.
This will take a while. Hey, if you have any blinding insights into how to fix this, go for it.
อ๋อนี่ไงโอเคเสียบปลั๊กแบบ จาก นั้นก็สามารถศึกษาได้
Not sure what I did,
แล้ว
but it worked.
แต่ผมแปลกใจซับมันไม่ขึ้นนะ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยแก้ทีหลังละกันนะครับก็ตอนนี้หัดแปลแบบใช้อันนี้ไปก่อน แบบว่าไงอะ หัดแปลว่าใช้
Now,
ทักษะการฟังไปก่อน ก็ ไงต่อพี่
White Forest. White Forest, this is Alyx Vance.
White Forest
Do you read?
นี่คืออลิสได้ยิน
White Forest, come in.
ไหม
White Forest, are you there?
Alex!
โอ้ดร. ไคเนอร์
My goodness, is that really you?
Yes, and Gordon too.
นั่น ใช่แกจริงเปล่า
We're okay. We made it out of City 17.
พวกเราโอเค
Alex,
อลิส
thank God.
ขอบคุณ พระเจ้า
I can hardly believe it.
Don't worry, Dad.
ฉันไม่
We're fine.
I don't believe ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
But something really strange is happening with the Citadel.
Oh, yes, we've been monitoring the situation. The raw discharge of the meltdown has been focused into a coherent beam of portal energy.
ว้าว
It's the Combine. They're trying to open another gateway.
มันคือ คอมไบ
Yes, what you're seeing is the infancy of a super portal.
มันจะเปิด gateway
If it attains full strength.
super portal
It'll be the 7-hour war all over again. Except this time we won't last 7 minutes.
My God.
My God.
Gordon, what if that's why they were sending so much data from the Citadel? So that...
Data? From the Citadel?
In the control room, they were feeding huge volumes of data directly into the core destruction sequence.
Magnuson, did you hear that? I'll bet it's the Combine portal code.
Yes, yes, I'm not deaf.
โอเคนี่ใครอีกเนี่ยฮะ
I downloaded the whole packet. They've been chasing us ever since.
โอ้เรามีแขกรับเชิญคนใหม่เข้ามาแล้วใคร
Well, of course they have.
เนี่ย
You see, Kleiner, it's the linchpin of all of their plans.
Well, I can see that. I never said.
Somewhere in that sequence, they would have had to establish a connection with the far side.
ถ้าคุณ ตาคุยกับผมอยู่ก็หันหน้ามา
What you have there, young lady, is the specific contact code for the Combine Overworld.
อุ้ย
Good God.
Now, if I am right about this, and I have no reason to doubt myself, you are carrying the very code Dr. Mossman had hoped to recover. Now, how soon can you get here?
Well, we'll have to get our bearings, but we can definitely...
อีกนานเท่าไหร่ถึงที่นี่ได้
There is no time to waste. We'll need to step up the launch schedule. And now, as soon as you get here with the signature data, we'll encode the satellite and get the damn thing into orbit.
Get here as quickly as you can, you two.
มาที่นี่ให้ไวที่สุด
Dad! You're breaking up.
Ongoing sector sweep.
Come in. Dad, are you there?
Biotics confirmed.
เอิม
Continue
Oh, no.
โอ
surface sector sweep.
เอิม
Remote components.
เหมือนว่าเฮลิคอปเตอร์จะมานะคุณพี่
Terminate.
We need to
Seek
เราควรจะหนี
keep
passive signature imprint.
ก่อนนะเอาตรง
Mandate sublevel restrictions.
Come on, this way. We've got to get to White Forest.
ว่าไง โอ้ โอเคเหมือนว่าตรงที่มันเหมือนเป็นหลุมที่เดียวที่มันแตกออกมาเหมือนมันจะเป็น portal อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเหมือนว่าไอ้พวก Combine มันจะเปิด gateway นะครับก็ สรุปสั้นๆง่ายๆแต่ไม่ได้ใจความนะครับ <laughs> ก็ ว้าว ว้าว อ้าวแตกแล้วโอ้โหไอ้พวกนี้อ่อนๆตรงนั้นเหมือนจะขึ้นไปได้ มีอะไรไหมไม่รู้ ตรงนี้เปิดได้ไหมโอเคโอเค ก็พอเดาได้นิดหน่อย ปื้มดีมาก โอ้ยฝุ่นเต็มเลยดีไม่จามนะกอร์ดอน
Nice.
ว้า วนี่คือภายนอกสินะ
The trick. I can always count on you to find a way through.
มาดิไม่ต้องพูดมาก <laughs> คนแบบก็อยากไปต่อก็อยากไปจนไฟ
Dr. Madison has an old rocket up at White Forest. He's been hoping for the day when he could launch a satellite to tap into the old array they set up at Black Mesa. But getting a launch off while the Combine was intact? There was just no way. I'm not sure how they'll use a satellite to shut down that portal, but I guess we'll find out when we get there.
ว้าว อุ้ยอุ้ย
What was that?
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะโอ้โห
Did you hear that?
ภาคนี้ตัวละครใหม่เยอะมากเลยไม่เยอะหรอก2ตัวเองนะไอตัวอะไรนะอยู่บนนั้นไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ด็อกเตอร์ที่อยู่กับด็อกเตอร์ไคเนอร์แล้วก็อีไลแล้วก็ไม่รู้เมื่อกี้ใคร แต่ตัวเมื่อกี้น่าสนใจมากเลยอ่ะโอ้โห นี่คือ ที่นี่ไม่รู้นะครับที่ไหนแต่ว่า เหมือนที่นี่จะดูใหญ่มากเลยนะเนี่ยโอ้ไม่ใหญ่หรอก
Quiet. We're not alone.
เหมือนว่าเราต้องเรียกเพราะว่ามันอยู่แถวนี้หรือเปล่า อันนี้ ขึ้นได้โอเคขึ้นได้ ตรงนี้ โอ้ไม่รู้มีอะไรเหมือนกันแต่ว่า โอ้
Go out there. I'll keep watch out here.
โอ้ คุณขึ้นมาตรงนั้นเดี๋ยวเราจะดูเดี๋ยวอลิสดูด้านหน้าให้นะครับก็ เปิดตรงนี้โอเค อุ้ย ตัวอะไรอีกเละ โอ้โห แบบนี้อีกแล้วกล่อง supply ดีมาก
Around out here.
โอ้โหมุดได้ขนาดนี้ไม่รู้จะว่าไงแล้วอลิสมาแล้วว้าว
Oh my God.
ว้าวว้าวอุ้ยอลิสเอาว้าว เอ้าโอ้โหตัวอะไรอ่ะ อุ้ยอลิสเอ้า โอ้โหโดนแทง โอ้โหอลิสโดนแทง เหลือเชื่อ สบายดีอยู่หรือเปล่าน่ะ อ้าว อ้าวอลิส
Kara!
แกลโอ้
Ciao.
โอ้ my goodness กลองกะ อะไรพูดอะไรของแกเนี่ย อะไรชีพจรเหรอ
The Alyx Vance.
อลิสแวน ส์
What harm has come? Ah, the free man.
ฟรีแบ
I am pleased to see at least you are unharmed. But the Alyx Vance,
โอ้โหฟังไม่ออก เดี๋ยว
her condition is grave.
เสลดเต็มคอเลยเราเสลดเต็มคอเลยนะแกอะฟังไม่ออก โอ้เอา โอ้ตกใจนึกว่าจะฆ่าเรา ตกใจเบิร์ดเลย
Healing her will require more than I alone can conjure. Let me summon my kin.
Let me summon my อุ้ย แกคุยภาษาอะไรเนี่ยนะ
My kin will meet us at a sheltered location beneath the surface.
หมูว่า ยังจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะคิดว่า
We must move her there quickly. I will stabilize her if the free man will provide us with protection.
อลิสล้มเลย โห
Let us hurry, free man. Help awaits us in the mines.
โอเคเขาจะปกป้องอลิสเองและเขาก็ตามเรามาขอบคุณครับ <laughs> จะไปรู้ไหมเนี่ยไปทางไหน คุณพี่ครับคุณช่วยบอกทางผมหน่อยได้ไหมครับคุณพี่ คุณพี่ คุณพี่ เงียบเลยโอ้โหคุณพี่ <laughs> คุณพี่เขาไม่ตอบ
Her state is delicate.
คุณพี่เขาไม่ตอบเราเลยอ่ะ โอ้ อันนี้เป็นกล่อง โอ้นี่คือที่ไหนผมยังไม่รู้เรื่องเลยโอเคเขาให้เรามาทางนี้เอ๊ะ ไม่ใช่ทางนี้ โอ้โห รู้สึกว่าโอเค ในนั้นมีแฉลงและเราคงต้องลงไปเอาครับ เอาจริงสเต็ปเกมแบบนี้ผมว่าคุ้นมาหลายรอบแล้วนะ อ่ะลงก็ลง เอามา ดีมาก <laughs> ลิฟต์ตกโอ้ โอ้ อย่างน้อยเราก็ได้
The song, Finn.
If you are able, I will take her to my kin by another path.
เราสงสัยเราต้อง พึ่งพาวอติกรหน่อยละ เราได้ของคู่ใจเรากลับมาแล้วนะครับแต่ไม่ใช่อันเดิมนะอันนี้เป็นอันใหม่ <laughs> อันนี้เป็นอันใหม่ ชะแลงในตำนานของเราได้หายไปแล้ว หายไปกับรถไฟนั่นแหละ โอเคเรามีของสู้แล้วนะครับอะไรอีกเนี่ย โอ้ my god ตรงนี้โอ้โห ว้าวมีอันนี้อะไร เชิงกรานเหรอ ขาแต่หายไปหมดเลยเหลือแต่เชิงกราน นี่อะไรโอเค แล้วโอเคเราต้องกดค้างด้วยแล้วเราขึ้นไป ไม่รู้เท่าไหร่ กดค้างเพื่อหมุนโอเค จุดประสงค์ผมไม่รู้ว่าจะขึ้นไปไหนแต่ว่าก็ขึ้นไปเถอะ <laughs> จากเบื้องล่างสู่เบื้องบนแล้วก็ว่าแล้วหวังว่าคงไม่ตกลงมา ขึ้นไปไหนไม่รู้เรื่องเลย อ๋อโอเคตรงนี้ ดีมากเก็บแล้วก็ลงไปเลยสวัสดีครับมา <sighs> โอ้ปืนพกโอเคมี20นัดประหยัดปืนก่อน <laughs> ทางทุประหยัดอย่าให้ผมได้ประหยัดนะถ้าผมได้ประหยัดที่ผมโคตรประหยัดเลยแล้วบอกก่อน ประหยัดแบบไม่ใช้กันเลยทีเดียว ผมก็พอรู้ว่าด้านล่างคือตัวอะไรแต่ว่าด้านบนเนี่ยสิปัญหา ว้าว what is this โอเคนี่เป็นเหมือนมือของพวกนี้ ตื่นเต้นตัวอะไรเนี่ย โอ้หน้าตาดูสยองไม่ใช่สยองหรอก โอ้โหแบบเห็นแวบแรกทีระแวงใต้โต๊ะตัวเองเลยเหมือนจะมีแมลงสาบโผล่มา อุ้ยอุ้ยตัว หนีเลย มาดิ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 ไปไหนติดปุ๊บ โอเคมันทะลุลงไปแล้ว โหเมื่อกี้ตัวอะไรด้านบนน่ะนะเห็นแวบแรกนึกว่ามดจะกัดเท้ามดตัวใหญ่ยักษ์จะโผล่มา ตกใจเบิร์ดเลย เงียบดีมาก มันจะเปิดทางตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ โอเคใส่เราต้อง ใช้ลูกถีวิธีขั้นเทพนะครับก็ ตรงนี้ โอ้คุณพี่ครับคุณพี่อยู่ดีกินดีหรือเปล่าอยู่ดีกินดีเจ้าของผมด้วยนะ คุณพี่นอนอยู่หลายวันแล้วนะไม่ตื่นเลย เตรียมปืนเร็วเสียงแห้งมาไกลเลยโอ้ยังมีทหารอยู่แต่ว่าโอ้โหดูทหารเขาน่าจะนอนแบบนอนดิ้นมากจน เขาโดนไอ้พวกแมลง จี่หอยนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ ผมเป็นคนแพ้สัตว์พวกนี้มากโอ้โหเจอหนอนด้วย ว้าว ว้าว มาดีกระโดดมาดีอยู่นั่นแหละกระโดดมากระโดดมา เงียบดีมาก โอ้โห ผมเป็นคนแพ้สัตว์พวกหนอนมากคือผมอยากจะบอกอย่างมึงคือผมกลัวหนอนไม่ใช่ กลัวอะไรไม่กลัวผมกลัวหนอนที่สุดนี่แหละ มันดูหยาแหยงไอ้ โคตรแพ้เลยสัตว์พวกเนี้ยโอ้ เสียวเลยเสียวเลยเสียวเลย อันนี้ตัวอะไรผมไม่รู้เรื่อง แต่หนอนดูนะโอ้ ตกใจเบิร์ด เขาคงไม่ว่าอะไรที่ผมลงมานะ ดีๆกลายร่างขึ้นมาเมียขึ้นมาตกใจเลยนะ ด้านล่างมี มันกินอะไรครับพวกนี้ผมไม่รู้เรื่องเลย เกลียดตรงนี้ โอ้ยเล่นทีเสียวทีเลย โอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ ไม่อยากจะเหยียบเลยด้านหน้าแต่มันก็ต้องไปอ่ะโอ้ยผมเสียวเสียวแวบเลยโอ้ยกลัว อุ้ย โอ้ยตกใจหมด โอ้ยกลัวเฮ้ยตกใจนี่โอ้โหตกใจยังเลย เฮ้ยผมกลัวจริง กลัวจริงพวกนี้ ไม่มีล้อเล่นผมกลัวจริงกลัวจัง และคงไม่มีตัวแม่มันออกมา ผมว่าผมอย่าเพิ่งไปตรงนี้ดีกว่า ไอชุดไปตรงนี้ เดี๋ยวพวกกินไม่ได้งั้นก็ตี ไม่ได้นะครับแต่ว่าผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอเค ผมต้องตีพวกนี้อีกแล้วใช่ไหม ตกใจโอ้ยตกใจโอ้ย คุณผู้ชม ผมกลัวแต่พวกนี้มากเลย ผมเป็นคนแพ้พวกนี้นะครับก็ตกใจหมดอะไร ผมไม่รู้เลยครับก็โอเคครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อนละกันครับก็ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยอะไรที่ทับใส่ คือหวังว่าด้านหน้าเราคงจะไม่เจอไอ้หนอนบิดบี้อะไรพวกนี้อีกนะครับก็ ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัว save และลาไว้เท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ